คุณยายยืนเนี้ยรถไฟมาปัง
คุณเห็นกับตา
เขากระเด็นเหรอไหมไม่ถึง
กระเด็นไม่ได้เพราะว่าไปปุ๊บเบียดไปกับ อันนี้มันเป็นปูนขึ้นมาอย่างเงี้ยรถไฟมาอย่างเงี้ยคุณย่างคุณยายเบียดไปกับตรงเนี้ยบี้ไปหมดเลยอ่ะเพราะว่าระหว่างรถไฟกับตรงเนี้ยมัน
อ่า
มันแคบมัน
ชิด มันแคบเหมือนรถไฟฟ้าไฟฟ้า
เพราะมันเขาจะให้มีช่องแค่ได้นิดเดียว
ใช่
อืม
บี้ไปหมดเลยแล้วมันแบบ มันมีเสียงแบบ เหมือนเสียงแตงโมแตกอะ
อืม หนักกว่าเรื่องเมื่อกี้อีกนะ
คุณหลอนกลัวการขึ้นรถไฟมากเพราะอะไรรถไฟอะไรรถไฟฉึกฉักเลยที่คุณกลัว
ใช้รถไฟจริงๆเพราะว่า
มันกลัวอะไรเพราะอะไร
คือจะเคยเกิดเหตุการณ์ที่แบบ ที่จะหลอนมากๆกับรถไฟอะหลายครั้งที่ จะเคยเห็นคนตายต่อหน้า
อืม
อุ้ยหรอเพราะอะไรอะ
ตอนหน้า
พอรถไฟชนต่อหน้าจ๋าเลย
รถไฟชนเหรอ
ใช่
คือเขาจงใจจะฆ่าตัวตายหรือว่าอุบัติเหตุ
ไม่คือเขาตอนนั้นน่ะจ๋ากับคุณแม่ไปเยี่ยมน้องที่เรียนอยู่ที่ออสเตรเลีย แล้ว คือชานชาลาของรถไฟในย่านนั้นเนี่ยค่ะมันเป็นแค่ไม้กั้นใช่ไหมพี่มันแบบก็คือเรายืนอยู่บน
อืม อืม อืม
step อย่างเงี้ยรถไฟก็อยู่ตรงนี้แล้วตรงนี้ก็เป็นไม้กั้น
อืม อืม
ทีเนี้ยมีคุณยายอ่ะเขาก็เข็นไปเหมือนไปคุณยายแก่ๆเป็นแบบแกรนนี่อะไรเงี้ย
อืม
เข็นรถที่เป็นเข็นผักอ่ะ
อ่าอ่า
เป็นรถตะกร้าเล็กๆที่เหมือนไปซูเปอร์มา
อืม
แล้วก็เข็นแล้ว ล้อมันติดอยู่ตรง
ตรงไม้หมอนเอาราง
รางอ่ะ
พอดีเลย ล่องอ่ะมันล่อง
แล้วคือจะยกอ่ะมันไม่ได้แล้วทีเนี้ยรถไฟกำลังมา
อ่า อืม
รถไฟกำลังมาทุกคนบนชานชาลาก็แบบ go go เอาคือแบบออกไปแต่ยายอ่ะก็งอกแงกไง
อยากจะเข็นออก
จะ อย่างเงี้ยไม่ได้คือไปสุดท้ายอ่ะ คุณยายยืนเนี้ยรถไฟมาปัง
คุณเห็นกับตา
เขากระเด็นเหรอไหมไม่ถึง
กระเด็นไม่ได้เพราะว่าไปปุ๊บเบียดไปกับ อันนี้มันเป็นปูนขึ้นมาอย่างเงี้ยรถไฟมาอย่างเงี้ยคุณย่างคุณยายเบียดไปกับตรงเนี้ยบี้ไปหมดเลยอ่ะเพราะว่าระหว่างรถไฟกับตรงเนี้ยมัน
อ่า
มันแคบมัน
ชิด มันแคบเหมือนรถไฟฟ้าไฟฟ้า
เพราะมันเขาจะให้มีช่องแค่ได้นิดเดียว
ใช่
อืม
บี้ไปหมดเลยแล้วมันแบบ มันมีเสียงแบบ เหมือนเสียงแตงโมแตกอะ
อืม หนักกว่าเรื่องเมื่อกี้อีกนะ เฮ้ยอันนี้ทีมงานเขาไม่ได้ตั้งใจคุณหอม
แต่ก็ไม่รู้นะว่าอะไรเนี่ยแต่ก็งงอ่ะ
ไม่ใช่หรอก รีจับก็ไม่ต้องเล่าเห็นภาพแค่แบบรถไฟชนคุณยาย
เสียงยังไงนะ
ขึ้นไส้อ่ะจะอ้วก
เหมือนแตงโมแตกอ่ะ
แบบ
อ่ะ
แล้วเราก็ไปเลยปุ๊บแต่ภาพมันยังติดตาเสียงทั้งเสียงทั้งภาพ
โอ้โหแต่ยืนแล้ว ว่า
แล้วหลังจากนั้นคือไม่ขึ้นเลย
ขึ้นได้แต่แบบ ภาพนั้นมันน่ากลัวมากแต่ยอมขึ้นรถเมล์ช่วงนั้นน่ะหลังจากต้องอยู่อีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะแต่ก็ไม่ขึ้นแล้วรถไฟขึ้นรถเมล์
รถไฟที่ไทยก็ไม่ขึ้นด้วย
รถไฟที่ไทยก็ไม่คือไม่มีโอกาสขึ้นอยู่แล้ว
อะไรที่เป็นรถไฟก็ไม่ขึ้น
ไม่มีโอกาสขึ้นอยู่แล้วใช่มันมีความหลอนอยู่อะไรเงี้ยค่ะทีเนี้ยวันที่พี่จิ๊บแบบ เขาจะ พาจะไปแบบ feel แบบแต่งงานอ่ะ
อืม
เขาดันพาจะไปรถไฟ
อ้าว
เขาไม่รู้
สายหลังคาโลก คือน่าจะแบบลืมไปแล้วว่าจ๋าเคยกลัวเรื่องอะไรพวกนี้เพราะนี้มันก็เกิดขึ้นนานแล้วอะไรเงี้ย
อืม
อู้พี่จ๋าจะตายเอาอะจ๋าแบบ
แต่เราต้องไป
วินาทีที่เห็นรถไฟมาแล้วประตูเปิดแล้วต้องก้าวขึ้นชานชาลามันเหมือนมัน ภาพของร่องนั้นภาพของรถไฟที่กำลัง
อืม
ก็
จะกลัวที่สุดคือภาพรถไฟที่แบบฟึบเข้ามาเข้าชานชาลา
อืม
โฟเบียเลย
ไม่ได้เลยแล้วมันมีพวกหนังอะนะพี่มันมีพวกหนังหรือมันพี่พวกคนที่แบบพยายามกระโดดลงไปหรือไปเก็บถ้าจ๋าเห็นช่าง
<laughs>
สมมุติถ้าจ๋าขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยแล้วจ๋าเห็นช่างกำลังซ่อมรถไฟอยู่ตรงนั้นจ๋าร้องไห้แน่นอนคือจ๋าอุ้ยที่พูดแล้วขนลุก
อ่า
อืมมันติดตา
จ๋าจะรู้สึกว่าแบบ มันแบบ
มันภาพมันติดต
มัน
มันสะเทือน
า
ไม่ได้
ใจเออชีวิตคน
อืม ก็เลยไม่
ถ้า
ถ้าเป็นไปได้ก็เดินเอา
เดินเอา
ถ้าจะไปสุรินทร์ต้องนั่งรถไฟก็จะเดินไป
เครื่องบินก็ได้มะ
เออ
แบบรถยนต์อะไรเงี้ย
ทำไมเราไม่คิดตรงนี้วะ
เออ
ทำไมเราคิดไม่ได้ว่าบางไปเครื่องบินได้
อย่าใช้ว่าเรา